สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับช่อง Nonny Majoriga นะวันนี้เรากลับมากับการทำ reaction เช่นเคยและเป็นอะไรที่เราคอยมากๆเลยกับเพลงใหม่ของ Blackpink นะคะไม่ใช่แค่เพลงสิมันเป็นอัลบั้มเต็มของพวกเขานั่นเองเนาะ ตอนนี้จะแบบเรียวๆหน่อยข้างบ้านก็คือเจาะปูนกันสุดฤทธิ์นะคะทุกคนแล้วแบบตอนนี้เป็นเวลา 10:40 น.แล้วก็อีกประมาณไม่กี่นาทีข้างหน้าก็จะ ได้ดู MV แล้วเนาะชื่อเพลงว่า Lovesick Girl นั่นเองนะคะ ตื่นเต้นมากๆทุกคนแล้วแบบเราได้ดูไลฟ์ใน V Live ไปแล้วเนาะสาวๆแบบ spoil กันแบบน่ารักมากๆเลยทุกคนแล้วแบบ ทำให้เราแบบอยากดู MV แล้วก็เบื้องหลังก็เห็นลิซ่าแบบว่า แซ่บมากๆเลยแม่ <laughs> แล้วตอนนี้นะคะทุกคนก็ รอดูกันอยู่นะคะ 3 2 1อย่าสะดุดนะ
ยังไงเอ่ย
อุ้ย เจนนี่ขับรถชนเหรอหรือไง ทะเลาะกัน อุ้ยสงสารน้อง ตี ยังไงศพหนึ่ง ตาคือแซ่บมากเลยนะ ข้างนอกเนี่ย
มีความเป็นเพชรกุ๊ก
กบมาก
อยากเห็นหน้าผู้ชายมากกว่า
<laughs> โอ้ยพี่จีซู
หวานหนึ่ง
ตัวแทนแห่งเวลาปะเนี่ยเมื่อกี้ โรเซ่
ฮิปเวอร์ ฮิปฮอปเกอร์
เอ้ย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  ดี เพลงมันแตกต่างจากแบบเพลงเก่าๆเลยเนาะ
ใช่
ตอนแรกคิดว่าจะออกมาแบบแนวสเตย์แบบเพลงช้าๆอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็น street มากเลยเนาะ
ชุดคือแบบ ปังอะ
เอ้ยอุ้ยเสื้อแจ็คเก็ตอะยังไง อะ
แบบมีไฟ แบรนด์อะไรคะ
คุณพยาบาลหนึ่ง
คุณพยาบาลหัวใจ
<laughs>
เอ้ย ทาทรงทาสี
น่าจะเป็นเกี่ยวกับความรักแหละกูว่านะ
พังละ ใช่ ร้องไห้หนักมากแม่ คือฉากนี้วิ่งเหนื่อยนะ
วิ่งเดอะ
หอบนะ
ลิซ่าน่ารัก อุ้ยเอ้ย เมื่อกี้ก็โปเห็นไหม
โปหอบ
พอเจนนี่อ่ะ
เออ
อุ้ยกางเกงลิซ่าก็แซ่บ you
อ่ะ
หนึ่ง เลิศ
อืม
นี่คือพี่ปัง
จริง อุ้ย
อุ้ยสัตว์เขา
อุ้ยน้ำตา
อุ้ยเลิศ
อุ้ย ฉากนี้ดีมากเลยอ่ะ
เนาะ
โอ้ย
เชียร์เสื้อ
จริง
อ่ะ
โอ้ยยังไงอ่ะ Love Sick Girl
Love Sick Girl
โอ้ยทุกคน คือมันแตกต่างจากแบบ
เลิศ
แตกต่างจาก MV แต่ก่อนแล้วก็แตกต่างจากเพลงแต่ก่อนมากๆหลายเพลงแบบว่า มันดูแบบว่า จะแบบเศร้ามันก็เศร้าแต่แบบมันก็มีความรู้สึกแบบอบอุ่นอบอุ่น
เหมือนเศร้าอ่อน
อยู่ข้างในนิดนึงป้าเพลงเออ
เนาะเศร้าอ่อน
โอ้ยดีอ่ะ ขอจบการ recap เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนเพราะว่านี่ไม่ใช่เวลามานั่งดู recap เราทำงานอยู่นะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราขอตัวกันไปก่อนเดี๋ยวยังไงเพลงอื่นๆที่จะออกในอัลบั้มแล้วเขาจะลงอะไรยังไงเดี๋ยวมา recap กันอีกทีหนึ่งเนาะไปแล้วสำหรับวันนี้บ๊ายบายอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายทุกคน